สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วก็พี่ออมมีอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือช่องออมมี่ทีวีอันนั้นส่วนใหญ่ก็จะลงแบบ Reaction หรือว่าจิปาถะทั่วไปนะ ถ้าใครยังไม่ติดตามนะคะ สามารถไปติดตามอันนั้นกันได้นะ โอเคเอ่อคลิปนี้นะคะ เราก็มาดูตัวอย่างหนัง Wonder Woman กันบ้าง ใจจริงแล้วอยากดูเรื่องนี้มากนะคะ คือเท่าที่ดูตัวอย่างที่ผ่านๆมานะ รู้สึกว่าใช่ แล้วก็theme song ของเธอเนี่ย มันก็แบบโดนใจนะ ตื้อดื้อดื้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันนี้พร้อมๆกันนะคะ ว่าตัวอย่างนี้จะมีอะไรบ้างนะ ขอพี่ออมเปิด full screen นิดนึง โอเค three
The gods gave us many gifts. One day you'll know them all. This is where we keep them.
It's beautiful. Who would wield it?
Only the fiercest among us even could. And that is not you, Diana.
อ้าวเหรอ จริงเหรอ
You will train her harder than any Amazon before her. Five times harder. Ten times harder.
Never let your guard down. You expect the battle to be fair!
Until she is better than even you. But she must never know the truth about what she is.
ว้าว
What is this place? Who are you?
It is our sacred duty to defend the world.
Right. Whoever you are, you are in more danger than you think.
Be careful, Diana.
If no one else will defend the world, then I must.
Welcome to jolly old London.
It's hideous.
Yeah, it's not for everybody.
Step back. Or maybe not. Is there anything else you want to show me? What are you?
I am Diana of Themyscira, daughter of Hippolyta. In the name of all that is good, your wrath upon this world is over.
Yep, that's not gonna work. Put, please put the sword down.
It doesn't go with the outfit.
At all.
<laughs> ดาบไม่เข้ากับชุด ชอบอะรู้สึกดูแล้วมีความสุขมาก ฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ออมจะ freeze frame ไว้นะคะ ในตอนแรกนะคะ อันนี้เขาก็เหมือนกับ set up เมืองนะคะเทมิสคิราคือบอกว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง แล้วเขาก็เล่าเรื่องเหมือนกับว่าพวกเทพเนี่ยได้มีแบบของขวัญอะไรมาให้เขาด้วยเหมือนกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะ แล้วเขาก็พาไปดู God Killer Sword นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็นึกว่าแบบว่าจะสอนลูกเต้านะคะ ว่าแบบโอ๊ยคุณทำได้ เด็กยุคใหม่คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็แบบคุณไม่มีวันหรอก คนถือดาบอันนี้เนี่ยมันจะต้องแกร่งมาก แกร่งกล้าหาญ <laughs> กลายเป็นงั้นไปนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นว่าไดอาน่าเนี่ยถูกฝึกมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะ ตรงนี้พี่ออมชอบในการฝึกเพราะว่าเราได้เห็นว่าเขาเนี่ยฝึกหนักกว่าใคร ฝึกให้แกร่งนะคะ และตอนเขาต่อสู้กันเนี่ย คนฝึกของเขานะ ก็บอกอีกด้วยว่าแบบอย่า let your guard down นะ คือปล่อยวางอะไรไม่ได้ต้องปกป้องตัวเองไว้ตลอดเวลา เพราะว่าคุณจะคาดหวังให้การต่อสู้เนี่ยมันยุติธรรมมันไม่มีนะคะ พี่ออมชอบที่เขาสอนตรงนี้เพราะว่า คือไม่อยากให้ไดอาน่าไร้เดียงสาเกินไปนะ อันนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะไร้เดียงสานะคะ แล้วพี่ออมชอบมากตอนที่แบบบูมเนี่ย เดี๋ยวดูนะ yes อันนี้นะคะ ว้าว แต่เขาก็บอกว่า จะบอกให้ไดอาน่ารู้ตัวตนของตัวเองไม่ได้นะ อันนี้พี่ออมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่า โอเค ในแง่ ในแง่ของ storytelling เนี่ย ในของ trailer นี้นะ มันโอเคใช่ไหม แต่พี่ออมเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้ว บอกว่าเธอเนี่ยถูกสร้างโดยเทพเจ้าซุสนะคะ ก็เลย อันนี้มันก็เลยแบบ เหมือนกับเรารู้อยู่แล้วอะจะบอกว่าเป็นลูกซุสหรือเปล่านะ ก็ต้องมาดูกันนะ ต่อมานะคะ สตีฟก็เครื่องบินตกนะ แล้วก็ไปช่วยไว้ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าโลกนี้มันก็ยังจะมีสงครามอีกนะ แล้วที่พี่ออมชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ไดอาน่าพูดกับสตีฟนะคะ บอกว่าพวกเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องโลกเอาไว้นะคะ เขาอาจจะพูดถึงชาวอเมซอนทั้งหมดเลยก็ได้นะ แล้วถ้าไม่มีใครจะปกป้องโลกเนี่ย เธอจะทำเอง อันนี้แบบ yes ฮีโร่ของพี่ออมนะคะ Wonder Woman แล้วเธอนะคะ ก็ได้ไปแบบขโมยอาวุธมาหยิบ God Killer Sword นะคะ ดาบนั้น แล้วก็มี Lasso of Truth ด้วย แล้วก็มี shield นะ แล้วก็พาไปที่ลอนดอน อันนี้เขาก็มีการแบบตัดภาพตอนที่เดินทางไปที่ลอนดอนนะคะ ก็เห็นไดอาน่าบอกว่าทำไมลอนดอนขี้เหร่จังนะ ตรงนี้ก็แบบก็ขำๆนะคะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือว่าหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ลอนดอนค่อนข้างจะสกปรกมาก คือตอนนั้นมันก็ยังไม่มีกฎหมายมาควบคุม การปล่อยสารพิษลงงงโรงงานทิ้งขยะกันเกินกามันก็เลยโสโครกนิดนึงนะคะ ก็เป็นเมืองในยุคนั้นนะ คือสองคนนี้เนี่ย เนื่องจากเขาได้เรียนรู้ว่ามันจะมีสงครามเกิดขึ้นนะ แล้วมันก็ตัดภาพไปที่พวก ด็อกเตอร์ Poison ต่างๆนะคะ เหมือนกับ อาวุธทางชีวภาพขึ้นมานะ ไดอาน่าเองเหมือนกับว่าต้องมาหาทีมที่จะหยุดนะคะ ต่อมา เราก็ได้เห็นเธอต่อสู้นะ คือฉากตรงนี้นะคะ ฉากที่ออกมาจากจากหลุมเนี่ย แล้วก็แบบต่อสู้ปุ๊บปุ๊บ อันนี้เราเคยเห็นมาอยู่แล้ว แต่พี่อมจะบอกว่า คือมันมีข่าวมาเมื่อสองสามวันก่อนหรืออาทิตย์ก่อนนะคะ ว่าทางทาง ดี ซี เองเนี่ย ผู้กำกับ ได้ชวนพวกนักวิจารณ์ไปบางคนนะ แล้วก็ให้ดูหนังถึง สิบหก นาที คือให้ดูหลายๆฉากนะคะ แล้วก็มีฉาก ฉากที่ออกมาจากหลุมนี้ด้วย คนค่อนข้างจะตอบรับดีพอสมควรนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะว่าถ้าหนังเต็มๆมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฉากแอคชั่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีค่อนข้างจะซ้ำๆกับ trailer ที่แล้วนะ แต่ว่ามันก็มีอันที่ไม่ซ้ำบ้างเหมือนกัน เราก็เห็นนะคะ Wonder Woman ก็พูดว่า ฉันไดอาน่าแห่งเทมิสคิรา ฉันคือลูกสาวของฮิปโปลิตา แล้วก็เขาบอกว่าเหมือนกับความโกรธเกรี้ยวของเธอที่ปล่อยลงสู่โลกเนี่ย เวลาเหล่านั้นมันได้หมดไปแล้วนะคะ ตรงนี้พี่ออมคาดเดาว่า เขาน่าจะพูดกับแอริสนะคะ คนนั้นก็เป็นเหมือนกับเทพแห่งสงคราม เพราะฉะนั้นตัวแอริสน่าจะเป็นบอสใหญ่นะ แต่ว่าเธออาจจะต้องไปกำจัดตัวแบบพวกด็อกเตอร์พอยซันก่อน อะไรแบบนี้นะ แล้วเราก็ได้เห็นเธอแบงไอ้นี่นะ bracelet ของเธอ แล้วก็มีสายฟ้าแลบออกมาด้วย อันนี้ถามด้วยความที่ไม่คุ้นนะคะ ใน comic เธอมีสายฟ้ามาด้วยเปล่าเวลาเธอแบง ปกติแบง พี่ออมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับเหมือนกับ energy blast กับ blast ออกไป แต่ว่าอันนี้มันเหมือนมีสายฟ้ามาด้วยนะ ก็เลยอยากรู้ว่ามี reference ใน comic หรือเปล่านะคะ ใครอ่านอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถบอกพี่ออมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ โอเค ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย พี่ออมค่อนข้างชอบมาก หวังสูงมากๆเลย ดี ซี นะคะ เอาใจช่วยกันนะ แต่พี่ออมค่อนข้างจะไว้ใจผู้กำกับนะคะ แล้วก็ดูจากเรื่องราวแล้วเนี่ย เรื่องราวนี้นี่มันไม่ค่อยได้เกี่ยวเนื่องกับปัจจุบันมากเท่าไหร่ คือมันอาจจะมีแบบ ตอนเปิดเรื่องบ้างนะคะ ว่าเป็นยุคปัจจุบันของพวกแบทแมน วีซูเปอร์แมนอะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่เรื่องราวมันก็จะเกิดขึ้นในอดีตนะ เพราะฉะนั้น พี่ออมว่าทาง ดี ซี น่าจะทำอะไรได้เยอะนะคะ และโทนอะไรเนี่ยมันก็จะอาจจะแตกต่างไปจากที่เราเคยเห็นเห็นมาของหนัง ดี ซี นะ อันนี้ถือว่า ดูแล้วน่าดูมากๆเลย รอดูกันนะคะ หนังเรื่องนี้ก็จะฉายวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ ของประเทศไทยนะ ของอเมริกาฉายวันที่สองนะคะ ก็พี่ออมน่าจะได้ดูเมืองไทยนะคะ อันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด โอเค ก็คลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ คิดยังไงกับตัวอย่างนี้กันบ้าง ชอบอะไรนะคะ พี่ออมประทับใจสุดแล้วเนี่ย ฉากสุดท้ายที่ไฟฟ้าแลบอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเค ก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย